สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเชนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีนัดส่งมอบนะครับไปเป็นในรุ่นของ สี่ ประตูนะครับ รุ่นยอดนิยมเลยอันนี้ เชนก็จะให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงอันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อธิดาผลดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนเชนเองนะ อันนี้ไม่ออกรถรุ่นอะไรครับ
สี่ประตูสี่ประตู
อันนี้ประกอบอาชีพค้าขาย
ค้าขายค่ะ
การดูแลและบริการของเชนเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะบริการดีมาก
เอกสารผ่านง่ายไหม
ง่ายมาก
ซื้อคนเดียวด้วยเนาะไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่
ก็ฝากถึงพี่ๆที่ออกรถกับเชนนะครับ ฝากกดติดตามเพจเชนอีซูออกง่ายนะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า หก สาม สี่ สาม นะครับ หรือโปรการดาวน์เริ่มต้นเนี่ยเป็นตัวรถในตัว สี่ ประตูรุ่น L DA ตัวเนี้ยดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อหาเชนได้นะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือหน้าเพจเชนเลยอีซูโรจนะอยุธยาออกง่ายครับ เชนและพี่ธิดาลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ